เจิดจรัสวัดวังไกลกังวล เพลงนิพนธ์กล่อมฟ้าเวหาเหิน ราตรีประดับดาวแพรวพราวเพลิน ดำเนินแนวทางวางฐานไทย
รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นช่วงเวลาที่มีความเปลี่ยนแปลงทางการดนตรีครั้งสำคัญของสยาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูวงดุริยางค์สากลขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าวงเครื่องสายฝรั่งหลวง ซึ่งมีมาในรัชกาลก่อน โดยให้พระเจนดุริยางค์หรือปิติวาทยกรเป็นผู้ควบคุมวง และต่อมาได้รับยกย่องว่าเป็นวงดุริยางค์สากลที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนั้น โฮเทลพญาไทที่เริ่มดำเนินกิจการในช่วงต้นรัชกาลก็ได้เป็นเวทีสำคัญให้แก่วงดนตรีในขณะนั้น ทั้งวงซิมโฟนีออเคสตราที่มีนักดนตรีจากวงเครื่องสายฝรั่งหลวง และวงดนตรีลีลาศที่ริเริ่มขึ้นโดยนักดนตรีบรรดาศักดิ์เช่นหลวงสุขุมนายประดิษฐ์หรือนายประดิษฐ์สุขุม มหรสพสมัยใหม่อันเป็นพระราชนิยมอย่างภาพยนตร์ก็มีส่วนสำคัญยิ่งต่อพัฒนาการของดนตรีสมัยใหม่ เพลงที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้ประกอบภาพยนตร์หรือละครเวทีค่อยๆปรับเปลี่ยนจากทำนองเพลงไทยเป็นการประพันธ์เรียบเรียงเนื้อร้องทำนองขึ้นใหม่ตามหลักดนตรีสากล เกิดเป็นเพลงไทยสากลในช่วงปลายรัชกาล ผลอย่างหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือรัฐบาลหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อพุทธศักราช 2475 จึงได้สร้างภาพยนตร์รวมทั้งประพันธ์เพลงเพื่อเผยแพร่ค่านิยมต่างๆและจัดตั้งกรมโฆษณาการทำหน้าที่เป็นหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของรัฐ วงดนตรีกรมโฆษณาการในความควบคุมของเอื้อสุนทรสนานซึ่งเคยเป็นนักดนตรีหนุ่มผู้หนึ่งในวงเครื่องสายฝรั่งหลวง ได้มีบทบาทสำคัญต่อพัฒนาการของดนตรีไทยสากล ซึ่งแพร่หลายมาจนปัจจุบัน